มาครับ สวัสดีแล้ว วันนี้เมนูเด็ก มาจะส่งข้าวนะครับมาส่งข้าวสารไปเอาข้าวเปลือกมาไว้สี <laughs> ครับกราบสวัสดีนะครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์สุขุทุกคนนะครับผม ถ้าใครเข้ามาแล้วก็ยินดีต้อนรับนะครับผม มาครับ วันนี้ได้เป็น สัวข้าวปุ้นครับผมซาว ข้าวปุ้นซาวซาวน้ำปลาร้านะครับผม บางหันกระซาวไปแล้วเราก็ ต้มน้ำใส่อีกครับ ต้มน้ำกะปิใส่น้ำครับผม เจือจางเนาะครับเนาะ มาครับ ได้หมูยอ ผักสวนพื้นบ้าน หมูยอพริกไทยดำนะครับผม ยออุบลยออุบล <laughs> เดี๋ยวผม ผักเล็กๆน้อยๆเฮ้าลุยเลยครับผม มาครับ กินนำกันครับวันนี้ อุ้ย สุดยอดครับผม คำแรกให้พี่ให้น้อง ถ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เข้ามาเล่นนำบ่าวไมค์ได้เด้อครับผม ให้พี่ให้น้องครับแซ่บๆนำกันครับผมบัดนี้ สุดยอดครับ มื้อนี้กินรอบดึก ไปเฮ็ดเวียกแล้วค่ำหลายนะครับผม ฝนก็ตกเพราะฝน เลยได้มาฮอดข้าวสารนำ <laughs> มาฮอดข้าวไปส่งครับผม ยอคำบักใหญ่ครับ มาเข้าไปพร้อม เอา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  ข้าวปุ้นไปเอากับหม่องเลยได้ครับ ไปเอาตอนเพิ่นบีบพอดี ข้าวปุ้นสดๆใหม่ๆเลยครับ เอาจะคือบ่อยู่ให้ข่อย <laughs> มันก็เอาพาดมันคืออยู่ครับผม ข่อยพาดจะคือบ่อยู่อ่าอยู่แล้วครับมา หมูยอหั่นเตา ตอนใหญ่ๆครับ โอ้ผักผักลวกนะครับ นี่ ผักลวก ห่อหมูยอครับ ปุ่นเอาลงไป ครับผม ออกอาการบักพริกแล้วครับ มื้อนี้เอาส่วงๆ เติมผักลวกเอา สุดยอดครับผม ผักขาครับ นำบักพริกผงนะครับ ลักบักพริกผงแม่เพิ่นมา <laughs> แม่กำลังเฮ็ดกับข้าวแลงคือกันครับ งานผมจะกินดึกแหน่ครับผม เฮ็ดเวียกแล้วค่ำ โอ้ยมือกับผู้พี่ๆนะครับผม อยากกินข้าวเยอะหลาย กินข้าวแล้วก็พากันนอน
จะผู้บวชตะวันแฮม ที่วิ่งเลย
<laughs> สุดยอด ตาแจ้งจ่างป่างเลยครับ ครับผมอีกคำเผ็ดแล้ว <laughs> มันมีสำรองหมูย่อยนะครับ ครับผมก็ฝากเพียงเท่านี้นะครับเนาะครับคลิปโอ้ครับคลิปนี้มันนี่ก็ได้เป็นซาวข้าวปุ้นซาวข้าวปุ้นน้ำปลาร้าครับผม มันจีแห้งเนี่ยเขาก็เลยต้มน้ำกะปิใส่น้ำแซ่บๆครับผมมันนี่อู้สวงดีละ <laughs> ครับเดี๋ยวมื้อหน้าพอกันใหม่นะครับเนาะวันนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับผมที่แวะเข้ามาเยี่ยมมายามบ่าวไมค์นะครับเป็นไรบอกพี่เบาถือครับผมขอโทษได้หลายครับ <laughs> ครับขอบคุณหลายๆนะครับผมที่แวะเข้ามาเยี่ยมมายามกดไลค์กดติดตามกดแชร์กับบ่าวไมค์นะครับผมขอบคุณหลายๆครับมื้อหน้ามื้อไหนก็มาพอกันใหม่นะครับเนาะกิริยาว่าจะใดกินมุมมามแนวใดหรือว่าเว้าบ่ม่วนแนวใดก็ขอโทษขออภัยนะครับผมเดี๋ยวมื้อนี้ขอฝากไว้เท่านี้มื้อหน้าพอกันใหม่ครับขอบคุณหลายๆครับโอ้อยู่ดีมีแฮงสุขสบายดีครับเผ็ดเผ็ดเผ็ด